สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ khemi กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ khemi ก็มีข้อมูลดีๆ มาให้สาวๆทุกคนได้อัปเดตข้อมูลกันค่ะ ค่ะ ถ้าถามถึงความฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะคะ คงไม่พ้นเรื่องการแต่งงาน การมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น แต่การที่จะหาผู้ชายสักคนนะคะ มาเป็นคู่ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ บางคนนะคะต้องผ่านความรักที่เจ็บช้ำมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง กว่าจะได้เจอรักแท้ แต่บางคนอาจจะเจอคนที่ดีอยู่ข้างกาย แต่ก็ไม่รู้ตัว ปล่อยให้เขาหลุดมือไปอย่างง่ายดายวันนี้ khemi ก็เลยมีข้อมูลมาให้สาวๆทุกคนนะคะ ได้ลองเช็คว่าผู้ชายข้างกายเขารักเราจริงแค่ไหน ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้กันค่ะ กับ แปด พฤติกรรมของผู้ชายที่รักจริงหวังแต่ง หนึ่ง แนะนำให้คนรอบตัวรู้จัก ผู้ชายที่รักและมีความจริงใจกับเรา ต้องเต็มใจที่จะพาเราไปรู้จักกับคนรอบตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อน โดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากบอก เพราะนั่นคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างหนึ่ง ทำให้เห็นว่าเราคือตัวจริงของเขาที่เขาคบอยู่ไม่ใช่แค่ตัวสำรองที่แอบคบแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่สามารถให้ใครรู้ได้ และยังแสดงให้เห็นว่าเขาภูมิใจที่มีเราเป็นแฟนอีกด้วยล่ะค่ะ สอง เปิดเผยทุกเรื่องไม่ปิดบัง นิสัยปกติของผู้ชายทั่วไปนะคะ มักมีพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่ง แต่ถ้าเขาอยากให้เราก้าวไปอยู่ในชีวิตของเขาอย่างเต็มร้อย โดยไม่มีอะไรปิดบัง ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว หรือว่าเรื่องเพื่อน ถ้าเราต้องการรู้อะไร เขาก็พร้อมที่จะเปิดปากบอกทั้งหมด ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเขาทั้งรักและไว้ใจเราอย่างหมดหัวใจไงล่ะคะ สาม พูดเรื่องอนาคตที่มีเรา ผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ มักจะหวงความเป็นอิสระและไม่อยากผูกมัดกับใคร แต่ถ้าเขาพยายามวาดฝันอนาคตที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเรา แสดงว่าเขารักจริงและพร้อมที่จะทิ้งอิสระเพื่อสร้างครอบครัวไปกับเรา นอกจากการพูดแล้วต้องแสดงให้เห็นว่าเขาลงมือทุ่มเททำเพื่ออนาคตจริงๆ ไม่ใช่แค่เพียงลมปากที่พูดให้เราเคลิบเคลิ้มไปเท่านั้นนะคะ สี่ อยากอยู่ด้วยกันเกือบตลอดเวลา ถ้านอกจากเวลาทำงานและเวลาเรียนแล้ว เขามักจะชอบอยู่ตัวติดกับเราตลอดเวลา ยิ่งกว่าคู่แฝดซะอีก ไม่ว่าจะไปไหน เขาก็อยากให้เราไปด้วย พาไปเจอสังคมและครอบครัวของเขาอยู่เสมอ ไม่มีธุระส่วนตัวที่มีความลับลมคมใน เรียกว่าให้เวลาเกือบทั้งหมดกับเราก็ว่าได้ แต่ข้อนี้อาจต้องดูกันไปนานๆหน่อยค่ะ เพราะบางคนอาจอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาในช่วงแรก แต่พอหมดโปรก็ไม่เหมือนเดิมก็มีนะคะ ห้า ติดต่อตลอดเวลาเมื่อห่างกัน ถึงแม้ว่าในแต่ละวันนะคะ มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องห่างกัน เขาก็พยายามที่จะติดต่อเราอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยปล่อยโอกาสให้ขาดการติดต่อ เพราะเขาอยากรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลา และไม่ยอมปล่อยให้เราต้องรู้สึกเหงาโดยเด็ดขาด หก ยอมลำบากไปด้วยกัน ไม่ว่าฐานะเราจะเป็นอย่างไร เขาก็พร้อมจะอยู่เคียงข้าง และคอยยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่เสมอ ไม่เคยทิ้งให้เราต้องเผชิญความลำบากเพียงคนเดียว ถึงจะสามารถเห็นแก่ตัวและทิ้งเราไปสบายแต่เพียงคนเดียว เขาก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น และไม่เคยรังเกียจเราแม้แต่น้อย รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราได้เสมอ เจ็ด ให้เกียรติคนรักตลอดเวลา สำหรับผู้หญิงที่เขารักจริง ผู้ชายจะให้เกียรติอยู่เสมอ ไม่เอาเรื่องเราไปพูดในทางเสียหายหาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และจะไม่ฉวยโอกาสหากเราไม่เต็มใจ สามารถยับยั้งอารมณ์ตัวเองได้ แม้แต่ในตอนที่โกรธจนสติหลุด ก็จะไม่พูดจาหยาบคาย และไม่ลงมือลงไม้กับเราโดยเด็ดขาด แปด ไม่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงอื่น สำหรับผู้ชายที่รักจริงนะคะ ต่อให้มีผู้หญิงอื่นเข้ามาเปิดโอกาสให้เขาอย่างเต็มใจ เขาก็จะไม่ยอมใช้โอกาสนั้นในการไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา ถึงแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าทำไปแล้วนั้นไม่มีทางที่เราจะรู้ เขาก็ยังไม่คิดหักหลังเราอย่างเด็ดขาด ถ้าใครเจอผู้ชายที่มีคุณสมบัติตามข้อนี้นะคะ ควรเก็บเอาไว้อย่าปล่อยให้หลุดมือไปได้ค่ะ เพราะถือว่าหายากมากในปัจจุบันนี้ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับข้อมูลที่ khemi นำมาฝากในวันนี้ หากสาวๆคนไหนที่มีคู่ และยังไม่มั่นใจว่าเขาพร้อมที่จะวางอนาคตไว้กับเราหรือเปล่านั้น ก็ลองนำแปดข้อนี้ไปเปรียบเทียบดูนะคะ และสาวๆคนไหนนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ก็คอมเมนต์มาให้ทราบกันนะคะ แล้ว khemi จะนำข้อมูลดีๆมาฝากอีกเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ